สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ มากันที่วันต่อมา <laughs> 2 วันแล้วนะจ๊ะ อาจารย์กลับมาแล้วนะจ๊ะ กลับมาแล้ว FC ที่น่ารัก สวัสดี FC สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆ สวัสดี FC ไทย FC ต่างประเทศ สวัสดีชาวส่อง สวัสดีทุกๆคนอาจารย์กลับมาแล้วนะคะ มาหายไป2วันคิดถึงกันใช่ไหม เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์กันต่อ มากันที่วันพุธค่ะ วันพุธ สถานการณ์รักของคุณ16ถึง30 พฤศจิกายนนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใด จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่เนี้ยอาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือดวงทั่วๆไปโอเคไหม ตรงก็ดีใจด้วยไม่ตรงก็อย่าว่ากัน โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆ ดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูได้หมดแหละ มาดูเถอะโอเคไหมอ่ะ พุทธจ๋า เรามาดูสถานการณ์ของคุณที่เกิดขึ้นอดีตปัจจุบันและก็อนาคตอันใกล้นี้แค่ใกล้ๆนะจ๊ะ เราจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่เราต้องระมัดระวังหรือเป็น guideline สำหรับ นำทางสำหรับชีวิตนะจ๊ะ ถ้ามีความรักดีๆจะตบจะแต่งหรือความรักสวยหรูมาก in love กันมากก็เลื่อนผ่านเลยไป เพราะว่าสำหรับรักที่มีประเด็นรักที่มีปัญหาแอบรักแอบชอบแอบคบแอบคุยแอบกิ๊กแอบแซบ แซบหรือเปล่าไม่รู้นะจ๊ะ โอ้พลังงานหลักของอดีตที่ผ่านมาเป็น The Tower มาเลยแหละจ๊ะหนูจ๋ามีอะไรพังลงไปแบบกระทันหันไหมมีอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งหลักเลย อดีตไพ่ของอดีตที่ผ่านมา มีการจบมีการพังรักที่เป็นรักเดี๋ยวก่อนไปงานก่อนเนาะไปงานก่อนโอเคไหม เรื่องของการทำงานค่ะ คุณมีเกณฑ์ของการโยกย้ายที่ทำงานนะคะโยกย้ายแต่คุณไม่แน่ใจว่าการโยกย้ายนั้นจะนำมาซึ่งความสุขหรือความทุกข์หรือการโยกย้ายนั้นจะไปในทิศทางที่ดีไหมก็กังวลใจอยู่แต่มีความฝันไว้ว่ามันอาจจะดีกว่าเก่ามันอาจจะดีหรือมีเกณฑ์ของการโยกย้ายเนี่ยไม่แน่ใจว่าควรจะทำเรื่องย้ายไหมหรือจะย้ายไปไหมมีเกณฑ์ของการโยกย้ายย้ายแผนกย้ายบ้านย้ายงานย้ายการต่อเติมเสริมต่อเติมบ้าน คิดถึงเรื่องบ้านอะไรอย่างนี้นะจ๊ะพุทธ ไพ่ของเจ็ดถ้วยเป็นพลังงานหลักเลยเจ็ดถ้วยคืออะไรเจ็ดถ้วยคือความฝัน ความฝันความคิดการมโนหรือความคิดที่เรายังไม่ได้ลงมือทำก็ได้ถ้าเป็นแค่ความคิดที่ยังไม่ได้ลงมือทำก็พิจารณาดีๆเพราะว่าสิ่งที่คุณคิดนั้นอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาก็ได้ ถ้าคิดแล้วก็ลงมือทำไปด้วยถ้าลงมือทำความฝันก็จะอาจจะไม่ไกลเกินฝันนะจ๊ะ อยากฝันถึงอะไรก็ไปให้ถึงก็เรียกว่าแต่อย่าฝันเกินตัวอย่าฝันเกินจริงลงทุนไปแสนอยากได้10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกินตัวหรือมันก็เกินจริงเอาแบบว่าฝันที่มันเป็นไปได้ด้วยไม่ใช่ฝันที่มันเป็นไปไม่ได้อันนี้คือภาพลวงตานะคะการลงทุนลงแรงอะไรไปช่วงนี้มีเกณฑ์ของการได้พบปะผู้คน พบปะสังคมใหม่ๆการติดต่อสื่อสารการติดต่อประสานงานสื่อสารกับคนหลายๆคน อารมณ์ประมาณนี้หรือการลงทุนหุ้นส่วน partner ถ้าคิดว่าแบบอยากจะทำกิจการแล้วก็หุ้นกับเพื่อนหุ้นกับคนนู้นคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์ของการคุยกันตกลงกันให้รู้เรื่องก่อนตกลงถึงความเป็นธรรมก่อนตกลงถึงข้อตกลงว่าเราหุ้นกันเธอทำอะไรลงทุนลงแรงอะไรแบบเนี้ยจะได้ไม่เกิดการทะเลาะกันทีหลังจะได้ไม่เกิดการรู้สึกว่าเราทำเราหุ้นกันคนนี้ทำคนนี้ไม่ทำไม่ได้ความเป็นธรรมกับการที่อยู่ตรงนี้ทีนี้พอหุ้นไปแล้วลงเงินไปแล้วก็ต้องจำยอมจำใจทำต่อไปอะไรแบบนี้นะจ๊ะอารมณ์นี้เลยมีทั้งข่าวดีข่าวร้ายเข้ามาผสมกันอยู่นะตรงนี้ค่ะ ไพ่เตือนถึงการวางแผนการพูดคุยการเจรจาต่อรอง แต่ว่าระวังการเจรจาต่อรองหรือ ความเห็นที่ไม่ตรงกันความเห็นเราคิดอย่างหนึ่งเราเสนอไอเดียไปแบบนึงแต่เพื่อนแบบเอ้ยอย่างนี้ไม่ดีไม่ work อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่ขัดแย้งแค่ความคิดที่สวนทางไม่ทำให้เราแตกแยก ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าจะทำอะไรควบคุมการเซ็นสัญญาหรือถ้าทำงานเอกสารสัญญาใดๆก็ให้มองถึงเอกสารสัญญาที่เราเซ็นไปแล้วมันจะผูกมัดตัวเราทีหลังหรือเปล่าได้รับความเป็นธรรมกับสัญญานั้นๆหรือเปล่า นี่คือสิ่งต้องระวัง สิ่งที่คุณคิดนะอดีตที่ผ่านมาไพ่ของความรักค่ะ The Tower มาอดีตที่ผ่านมาพังกับอะไรมาจบกับอะไรมาหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นฉับพลันทันด่วนเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวในเรื่องของความรักก็เหมือนกันในเรื่องของความรักระวังเรื่องความรักซ้อนเรื่องความรักที่ไปชอบเขาเราชอบเขาแล้วดูว่าเขาชอบเราไหมเขาอาจจะชอบแต่เขาอาจจะไม่ได้รักเขาอาจจะไม่ได้เลือกถามว่าอาจารย์ถ้าเขาไม่รักเขามาถ้าเขาไม่มารักเขามาแย่หนูทำไมเขามาหยอดคนเราต้องมีความชอบก่อนค่ะชอบรักไม่เหมือนกันจริงใจไม่เหมือนกันบางคนไม่รักไม่ชอบแต่ก็ชอบหยอดชอบแย่ชอบอ่อยมันก็มีแบบนี้เหมือนกันก็ให้ระวังไว้ การรอใครรอคนที่จากไปรอคนเก่ารอคนไกลรอการเคลียร์รอความรัก ต้องทำใจหน่อย การรอคอยนั้นยังคงเป็นความฝันยังไม่ได้เป็นความจริงมากนักเพราะว่าคุณฝันว่าเขาจะมาง้อไหมเราบอกเลิกกับเขาไปแล้ว เขาจะมาง้อเราไหม <laughs> เขาจะมาง้อเราไหม รอนานแล้วนะจะส่งข้อความมาหาเราไหมจะมาอธิบายเรื่องราวที่เราเข้าใจผิดหรือจริงๆเราเข้าใจถูกหรือเปล่าก็ยังคงต้องรอต่อไปความรักยังคงอยู่ยังคงรักเขาและเฝ้ารอคอยแต่การรอคอยของคุณนะคุณก็เดินไปข้างหน้าด้วยคุณก็รู้นะคุณรู้ถึงความรักที่เขาเองก็ไม่เต็มที่กับเราอะดูแล้วเหมือนกับเขาก็ไม่เต็มที่อะเขาเหมือนรักอะทำเหมือนรักทำเหมือนรักทำเหมือนจริงใจ แต่คุณก็พยายามจะเรียนรู้อยู่นะไม่ใช่ว่าจะไม่รู้นะ คือคนเราถูกกระทำอ่ะมันรู้ได้ด้วยจิตสำนึกด้วยการกระทำของเขาเรารู้ได้เราคิดได้แต่ว่าเราอาจจะทำไม่ได้เพราะเรารักเขาอารมณ์นี้อารมณ์นี้นะจ๊ะขอขยายของคุณหน่อย5ถ้วยของคุณคืออะไร5ถ้วยหรือตัวคุณเองมีช้อยเยอะใจหนูคุณมีช้อยเยอะหรือเปล่า7ถ้วยไม่ใช่5ถ้วย5ถ้วย5ถ้วยคือความฝันความรักที่ยังเป็นแค่ความฝัน คนเก่าอยากให้คนเก่ากลับมา third party ไหม third party หรือเปล่าอยากให้เขาโอเคบางคนอาจจะคิดได้ว่าถ้าเราเป็นแฟนกันไม่ได้เรากลับมาเป็นกัลยาณมิตรกันได้ไหมคืออย่าไปจากฉันนะอยู่ข้างๆฉันแหละคือไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้ในเมื่อเธอมีตัวจริงอยู่แล้วเราเป็นเพื่อนกันได้ไหมยังคุยกันได้ไหมยังทักกันได้ไหมอยู่ตรงนี้ได้ไหมอะไรแบบเนี้ยเหมือนคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับความเป็นเพื่อน ความรัก ถ้ามันเป็นความรักไปแล้วถามว่าการที่คุณบอกว่าขอเป็นกัลยาณมิตรแต่จริงๆคุณไม่ได้อยากเป็นหรอกกัลยาณมิตรแต่เพียงแต่คุณหลอกตัวเองว่า คือถ้าเขาจากไปเราคงเสียใจก็เลยอยากให้อยู่เป็นแบบขอคุยกับเขาบ้างเพราะยังตัดใจไม่ได้มันเป็นความรู้สึกที่ความเป็นเพื่อนมันมีไม่ได้ คนที่เป็นลักษณะของคนที่รักไปแล้วกลับมาเป็นเพื่อนยากนะ คุณอยากให้ใครคนหนึ่งที่กลับมาค่ะคุณอยากต้องการให้ใครคนหนึ่งกลับมาเพื่อมาเริ่มต้นกันใหม่คุณจะรอคอยด้วยความอดทนหรือมีใครบางคนกลับมาแล้ว กลับมาหรือยังตอบด้วยพุธ The Moon หงุดหงิดนะช่วงนี้อารมณ์ของคุณหงุดหงิดมีความหงุดหงิดมีความเสียใจมีความเศร้าใจมีความหม่นหมองคิดไปคิดกลับคิดในอารมณ์ดิ่งดาวกับความรู้สึกกับความคิดของคุณเองคุณรู้ทุกอย่างทบทวนรู้เรื่องราวสถานการณ์ของคุณรู้เหตุรู้ผลแต่ยังคงเสียใจเสียดายเสียใจเสียเวลา มีใครบางคนทำให้คุณผิดหวัง คุณอาจจะมองเขาดีเกินไป คุณอาจจะคาดหวังกับเขามากเกินไป พอสิ่งที่คุณวาดหวังและมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณวาดหวัง ก็ทำให้คุณต้องเสียใจนะจ๊ะ นี่คือพลังงานของคุณ คุณอาจจะดีลกับคนราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์ ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีธนู อาจจะเป็นทหารตำรวจราชการอัยการ สส บต กำนันผู้คนรักษากฎหมายได้หมดนะจ๊ะ อ่ะ ไปที่คนที่คุณรักเขาชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตเขาเป็นอย่างไรคะ ชีวิตของเขาเป็นอย่างไร ไปดูคนที่คุณรักกันชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง เขาอยากพูดคุย เขาวางแผนอะไรไว้ ความรักที่เหนื่อยค่ะ เขาบอกว่าเหนื่อยเหลือเกิน บางทีภาระหน้าที่เขาต้องรับผิดชอบมันมีเยอะมาก มันไม่ได้มีถึงความรักอย่างเดียว มันมีถึงเรื่องปากและท้องการงานชีวิตโดยรวมๆ ซึ่งเขารู้สึกว่าเหนื่อย เขาเหนื่อยกับสิ่งรอบข้าง เขาก็คิดเยอะคิดมาก เขาก็พยายามตัดสินใจ บางคนพยายามตัดใจบล็อกไลน์บล็อกเฟซ เขารู้ในสิ่งที่คุณทำ เขารู้ต้องรู้ทุกอย่างกับความรักที่เลือกไม่ได้ The Emperor ค่ะ คุณอาจจะดีลกับเมษ พฤษภ เมถุน ไฟ โสดสวยระรวยมาก คือในความรู้สึกของเขานะ ถ้าความรักอันใดหรืออะไรก็ตามที่มากระทบกระเทือนจิตใจเขา แล้วทำให้เขาต้องดราม่ากับชีวิต เขาไม่อยากได้ เขาจะเป็นคนที่กำหนดหรือ control ความสัมพันธ์ด้วยตัวเขาเอง เลือกใช้ชีวิตเอง เลือกเดินด้วยตัวเอง ถ้ามันไม่ work ก็ตัดค่ะ เขาก็พร้อมจะตัด ทั้งที่เขารู้ความต้องการ แต่เขาไม่ทำ เขาไม่ให้ เขาค่อนข้างจะมี choice มีตัวเลือกเขารักตัวเองเป็น คนคนนี้รักตัวเองเป็น คุณอาจจะไปอยู่กับคนที่เขามีครอบครัวแล้ว หรือเขามีทางเลือกเยอะ เขามี choice เยอะ เขามีคนในความสัมพันธ์เยอะ ด้วยโปรไฟล์เขา หน้าที่การงานเขา ชีวิตเขา ค่อนข้างมีคนเข้ามาให้เขาคัดสรรเยอะทีเดียว เพราะฉะนั้นไม่แคร์ no สน no care no mind แต่ก็คิดมากในความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้ามันไปกันไม่ไหวจริงๆ เขาพร้อมตัดอกตัดใจตัดสัมพันธ์ โหดนะคนนี้ ถือดาบ Eight of Swords อะไรที่เป็นปัญหา อะไรที่ดราม่าตัดออกจากชีวิตหมด ชีวิตเขาเองเขาก็บอกว่าฝ่าจะประคับประคองตัวเองมาให้ยืนอยู่ณจุดนี้ได้ก็ลำบาก เพราะฉะนั้นผ่านโลกมาเยอะ คุณอาจจะเดียวกับคนที่มีอายุมากหน่อย เขาเด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาก็เป็นได้เช่นเดียวกัน อ่ะ 1ถึง เอ้ย 16 ถึง 30 นี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมันจะไปในทิศทางไหนบ้างคะ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมมันจะมีอะไรขยับเขยื้อนไหม มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไหม The Hierophant ไปบวชแล้วอ่ะมีคนไปบวชถือศีลกินเจสวดมนต์ไหว้พระความรักที่ไม่มีสถานะค่ะเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรกันก็ไม่รู้มากกว่าเพื่อน Friend with benefit หรือเปล่า มากกว่าเพื่อน ไม่ใช่แฟนไม่มีสถานะหรือว่าเป็นสถานะที่ให้กันไม่ได้ใครบางคนให้สถานะไม่ได้ค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณคนคนนี้ยังมาเป็นปัญหาเขาบล็อกคุณหรือเปล่า มีการบล็อกกันอะความรักที่เขาไม่แน่ใจในการเลือกค่ะคุณอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดกขคงถูกทุกข้อเขามีถูกทุกข้อค่ะใครก็ได้ที่เติมเต็มเขาได้เพราะฉะนั้นคุณไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดค่ะเขาไม่แน่ใจถ้าเขาส่องได้เขาส่องคุณอยู่ ถ้าเขาบล็อกอยู่เขาก็ปลดบล็อกก่อนแล้วเขาก็ส่องแล้วเขาถามว่าเขาอยากเกิดการเริ่มต้นใหม่ถ้าคุณจะทักไปเขาก็รออยู่นะจ๊ะ อารมณ์นี้จ้ะ คุณคิดยังไงกับเขาเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ แม่ หล่นอีกแล้วอะ หล่นอีกแล้วหล่นอีกแล้ว เอาใหม่ เขาคิดอย่างไรกับคุณคะ The World ค่ะการวนเวียนเขากับคุณยังวนเวียนกันอยู่ในชีวิตมันเป็นลักษณะของการวนไปวนกลับเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีวนเวียนการเริ่มต้นใหม่พักเบรกเครียด Two of Cups Love Love วนเวียนเพื่อต้องทน ไพ่ของคุณลักษณะของการเงียบเฉยต่อกันวนเวียนในความคิดบางคนคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่อีกใจหนึ่งคิดว่ารักเขาเหลือเกินก็ยังอยากจำยอมจำใจจำทนเพื่อให้มีใครคนหนึ่งไว้ในความสัมพันธ์ดีกว่าการจากไปตลอดกาล คุณอาจจะดีลกับสิงห์ เขาคิดแบบนั้น เขาจะ take action อะไรไหมคะเขาจะ take action อะไรไหม ราศีกุมค่ะ The Star การเยียวยาการ balance การทำใจการมองไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า เขามีเด็กเขามาชอบนะเขามีเด็กเขามาชอบด้วยล่ะ หรือเขาอยากจะขอโอกาสจากคุณเขาเด็กกว่าคุณไหม ความรักความสัมพันธ์ที่มันมองเรื่องของความมั่นคงได้ในบางคนใครจะไปแต่งงานเนี่ยใครจะไปแต่งงาน มีคนจะไปแต่งงานเหรอมีคนต้องการความรักความสัมพันธ์คุณดีลกับคนเจ้าชู้หรือละมุนไหมดีลกับคนที่เขาค่อนข้างมีทางเลือกดูเงียบๆแต่ฟาดเรียบนะจ๊ะอารมณ์นั้น ไม่แน่ใจในความรักความสัมพันธ์นี้แหละค่ะถามว่าเขาแน่ใจไหมไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าการกลับมาควรจะให้โอกาสหรือควรจะปล่อยโอกาสนั้นให้หลุดลอยไปไม่แน่ใจเพราะที่ผ่านมามันก็เป็นเหมือนเคยเขาก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นเหมือนเคยมองถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วยิ่งมองไม่เห็นทางเลยนะจ๊ะ ความในใจที่เขาอยากบอกค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ความต้องการในใจของเขา เขาต้องการอะไรกับความรักความสัมพันธ์ เขาต้องการอะไรจากคุณ แต่เขาไม่พูดออกมา ความต้องการในใจของเขา เขาอยากได้รักแบบไหนหรอ King of Swords King ถือดาบ ฟาดฟัน อีโก้สูง จัดเต็ม นิ่ง เฉย ควบคุม control อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ตัดสินใจได้เด็ดขาด ใจแข็ง Queen of Pentacles ค่ะ เสียใจนะกับความรักครั้งนี้ เสียใจผิดหวัง มันมีปัญหา มันมีใครเข้ามาแข่งแย่ง แข่งขันในความสัมพันธ์ เด็กเหรอมีเด็กเข้ามา ใครคนหนึ่งเริ่มทำตัวออกห่าง ความรู้สึกหรือความต้องการของเขา เขาอยากได้คุณไว้ในชีวิตเหมือนกันนะ แต่อยากได้ไว้แบบในรูปแบบที่เขาต้องการ คุณคือคนที่ค่อนข้างจะก็ดีในความคิดของเขา ก็ดี ถ้ายังมีโอกาสก็โอเค ก็สามารถไปต่อได้ แต่การไปต่อนั้นต้องไม่ทำให้ทั้งคู่ ต้องเจอแต่เรื่องดราม่า เขาอยากไปต่อ แต่ไม่ใช่ไปต่อแบบด้วยทะเลาะ ด้วยการเรียกร้อง ใครบางคนต้องการ หรือเขามีคนของเขาอยู่แล้วอะ อีกกรณีหนึ่งที่อาจารย์เห็นในไพ่ อีกกรณีหนึ่งคือ เขาไม่สามารถจะสนองตอบทุกๆอย่างที่คุณต้องการ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไร เช่น ต้องการเวลา ต้องการความใส่ใจ ต้องการความช่วยเหลือ เขาไม่สามารถให้คุณได้ เขามีคนข้างกายตัวจริงของเขาอยู่แล้ว โอเคไหม อ่ะ กรณีคนรักเก่าค่ะ คนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้ว จะมีโอกาสกลับมาไหมคะ กรณีคนเก่าๆ เป็นคนรักเก่า มีโอกาสกลับมาไหม เจ็ดถ้วย คนรักเก่ากลับมาไหม ได้ข่าวข่าวบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกหัวใจคิดถึงกันอยู่ ต้องการกันอยู่ แต่ในที่นี้มันมีคน 2-3 คนขึ้นไป ยากต่อการกลับมา แต่จะได้รับข่าวสารไม่ทางตรงก็ทางอ้อม การทักมาก็ตาม หรือการที่ได้รับข่าวเขาก็ตาม แต่ว่าไม่ได้กลับมาคืนดี การกลับมาของอาจารย์บอกทุกครั้งไม่ได้กลับมาคืนดีนะจ๊ะ อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำ King of Swords ไพ่แนะนำต้องบางครั้งบางสิ่งบางอย่าง ต้องอยู่ขึ้นอยู่ด้วยเหตุและผล Ace of Pentacles มีเงินมีทองมาเกี่ยวข้องไหมกับความสัมพันธ์นี้ ความต้องการการ support กันในเรื่องเงินเรื่องใจ เรื่องรักเรื่องทุกๆอย่าง อยากได้เงินด้วย อยากได้ความรักด้วย รักที่ปิดบังซ่อนเร้น นะจ๊ะ รักกันชอบกันแต่มันเป็นความรักที่ปิดบัง มีสถานะไม่ได้ ให้สถานะไม่ได้ หรือความรักนี้มีการ support เรื่องของเงิน การกลับมาเพื่อการ support เรื่องของเงิน ผลประโยชน์ใด ๆ ก็ตาม รักที่เป็นรัก รักที่มันไม่มีสถานะพัฒนาช้า อาจจะคุยกันบ้าง ไม่คุยกันบ้าง อาจจะไม่เคยเจอกันเลย หรือคุยกันแต่คุยกันแบบว่า ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันแต่ทักบ้าง คุยบ้าง เราทักไปอ่านแต่ไม่ตอบ เราไลน์หาก็ดูบ้าง ไม่ดูบ้าง เหมือนไม่ใส่ใจ อารมณ์แบบนี้มันจะบังเกิดขึ้นนะคะไพ่แนะนำว่าความรักใด ๆ ก็ตาม คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากนะ มีเสน่ห์มากและเสน่ห์ของคุณเอง คุณก็มี sixth sense สัมผัสที่ 6 อย่างรู้ว่าเขาจริงใจ ต่อให้เขาจะพูดอะไรกับคุณน่ะ ถ้าคุณไม่ make sense เนี่ย คุณก็รับรู้ได้ถึงความจริงใจหรือไม่จริงใจ แต่คุณแกล้งมองข้ามไป เพราะคุณรักเขาความรักมันบังตาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจ จะไปจะอยู่อยู่ที่คุณเลยค่ะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ